สวัสดีครับเจนะครับ วันนี้นะครับน่าจะเห็นจากชื่อคลิปกันแล้วนะครับว่าเจมาทำอะไร <laughs> นะฮะวันนี้นะครับจะมาลองแว็กคิ้วดูนะครับ เป็นการแว็กคิ้วแบบผู้ชายนะครับ ก็มาเก็บพวกลายคิ้วนิดหน่อย ซึ่งบอกตามตรงเลยนะครับ ว่าเจไม่เคยทำอะไรกับคิ้วมาก่อนเลยนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่บวชเณรนะฮะก็ไม่เคยทำอะไรกับคิ้วมาก่อนเลย นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มาลองทำตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนี้ครับ Anastasia Beverly Hills นะฮะสาขาเอมบ s ซีร้านนี้ก็เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องคิ้วอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกัน เข้ามาในห้องแล้วนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเขาก็จะวิเคราะห์แล้วก็ออกแบบคิ้วของเราก่อนนะครับ ให้เขาบอกดีกว่านะครับว่าเขาทำยังไงบ้าง ชื่อเจครับ
ชื่อเจนะคะเดี๋ยวดูกระจกนิดนึงมีความชอบเกี่ยวกับทรงคิ้วแบบไหนบ้างคะ
อ่า <laughs> ที่เขาไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่ฮะ มันต้องมันต้องยังไงบ้าง
ปกติเคยกันหรือเคย
ไม่เคยเลยครับไม่เคยเลยฮะ
ไม่เคยเลยนะคะ ที่นี่จะเป็นการแว็กนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขออธิบายทฤษฎีของ Anastasia นะคะ
ครับ
Anastasia จะออกแบบคิ้วจากโครงสร้างกระดูกกล้ามเนื้อการเนียนตัวของเส้นขนและปรับสมดุลให้เข้ากับรูปหน้าของแต่ละบุคคลนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีความชอบส่วนตัวว่าชอบทรงคิ้วแบบไหน
ใช่ใช่ครับ
ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราลูบตรงนี้ก็คือกระดูกแนวคันธนูนะคะ ทั้งสองข้างเนี่ยกระดูกคันธนูของเราจะมักไม่เหมือนกันเลยส่งผลให้คิ้วทั้งสองข้างจะสูงต่ำไม่เท่ากันนะคะ
อืม
คิ้วฝั่งด้านขวานะคะ จะมีลักษณะที่เวลาเราลูบเนี่ยก็คือจะโก่งกว่านะคะ บวกกับมีเบ้าตาที่กลมโตกว่าเลยส่งผลให้คิ้วฝั่งขวาเนี่ยดูสูง
อืม
ก็คือเดี๋ยววันนี้เก๋จะปรับทรงคิ้วด้านขวาเนี่ยลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายที่ต่ำกว่าเนี่ยแว็กตรงช่วงหางขึ้นไปนิดนึงเพื่อให้ดูความสูงใกล้เคียงกันมากขึ้น ขออนุญาตปรับเก้าอี้นะคะ
ครับ อันนี้เป็นทำอะไรนะฮะ
ตอนนี้เดี๋ยวออกแบบก่อนแล้วก็จะแว็กเส้นขนส่วนเกินออกเนาะ คิ้วค่อนข้างจะกระจายตัวนะคะ ได้ทำให้ใบหน้าของเราดูไม่เกลี้ยง พอแว็กออกแล้วหน้าเราก็จะดูแบบว่าสดใสขึ้นนะคะ
อืม ครับ
อันนี้คือจุดกึ่งกลางของแนวคิ้วนะคะ วัดจากปีกจมูกด้านในตรงขึ้นมาเนี่ยคือหัวคิ้ว จากปีกจมูกด้านนอกนะคะ ผ่านหางตานะคะ คือหางคิ้ว แล้วก็เวลาเราลูบนะคะ จุดที่อยู่สูงที่สุดก่อนที่กระดูกจะตกนะคะ คือตำแหน่งของโหนกคิ้ว
นี่ก็เป็นที่เขาเขียนกรอบออกแบบแนวคิ้วมาเพื่อปรับ balance นะครับ ให้คิ้วทั้งสองข้างเนี่ยดูใกล้เคียงกัน ตรงส่วนนอกกรอบจะถูกแว็กออกไปนะครับ ตรงนี้เขาก็จะ save ผิวรอบๆนะครับ โดยการใช้คอนซีลเลอร์ทาไปก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวโดนแว็กโดยตรงนะครับ อืม มันจะร้อนๆนิดนึง
จะอุ่นๆนิดนึงใช่
เนื้อแว็กมันก็จะอุ่นๆนิดนึงนะครับ แต่ตอนที่เขาดึงออกเนี่ยก็ไม่ค่อยเจ็บนะ ตรงนี้เขาก็จะแว็กทั้งหมด เก้า จุดนะครับ อันนี้ผู้ชายมาทำเยอะไหมครับ
เยอะนะคะ จะมีทุกวันเลย
อืม แล้วผู้ชายก็มาทำได้นะ
ใช่ ถ้าผู้ชายทำก็คือจะเหมือนแบบให้ใบหน้าดูเกลี้ยงขึ้น ดูสะอาดขึ้น
หลังจากแว็กซ์เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเก็บงานอีกนิดหน่อยด้วยแหนบนะครับ เพื่อให้คิ้วของเราเนี่ยดูสะอาดขึ้นเรียบร้อยขึ้น หลังจากที่เก็บรายละเอียดแล้วต่อไปนะครับเขาจะมาร์กสาหร่ายที่คิ้วนะครับ ตัวนี้จะช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็ให้ผิวดูชุ่มชื้นขึ้น จะบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันโคตรรู้สึกดีเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเย็นๆนะ ช่วยลดรอยแดงจากการแว็กไปได้เยอะเลย เออ หายแดงทันทีเลย
ใช่ค่ะ ทาคอนซีลเลอร์นิดนึงนะคะ
<laughs> ครับ
ปิดรอยแดงนิดนึง
เขียนคิ้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ เพื่อปิดแบบช่องว่างระหว่างเส้นขนที่ยังเป็นแบบเส้นขนสีอ่อนนะคะให้มันเข้ม
อ๋อครับ เขียนเขียนให้เลยก็ได้ครับ เพราะว่าไม่เคยเขียนเหมือนกัน ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เขาก็จะเขียนคิ้วนะฮะ ปิดช่องว่างตกแต่งให้อีกนิดหน่อยนะฮะ
ของคุณเจจะเป็นช่วงหางที่แบบว่าบางนะคะเลยต้องเน้นเข้ม เส้นขนที่ชี้ฟูกระจายเนี่ยเราสามารถใช้เจลใสเซตได้ อันนี้จะมีเป็น hair growth treatment ช่วยบำรุงเส้นขน
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่
นะครับ
คิ้วก็จะดูดูแบบว่าเป็นทรงขึ้น จะทำให้หางตาเราเนี่ยดูยกขึ้นนะคะ เพราะจะเอาช่วงตรงที่ตกลงออกไปด้วย
อืม โอเคครับ เดี๋ยวไปดู before after กัน ฝากร้านครับ
ค่ะ ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นนะคะ ทำคิ้วบวกกับสินค้าครบพันสองจะได้จับคุกกี้เสี่ยงทายหนึ่งชิ้น นี่คุณเจจะทำคิ้วหนึ่งพันบาท
อ๋อ
แล้วก็บวกเจลใสไปแล้ว วันนี้ก็จะได้จับคุกกี้หนึ่งชิ้นนะคะ
ครับ
เลือกได้เลยค่ะหนึ่งชิ้น
อ๋อโอเคครับอ่าอันนี้ก็ได้ครับ ไม่เคยกินคุกกี้เสี่ยงทายเหมือนกัน
อาจจะได้เป็น ทำคิ้วลด สิบเปอร์เซ็นต์ก็จาก
ครับ
หนึ่งพัน ก็จะเหลือ เก้าร้อย
อืมครับ
จะมีอายุใน สอง เดือนนะคะ คุกกี้ทานได้นะ
นี่ก็จะเป็นคูปองลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีอายุ สอง เดือน แอบเห็นวันที่ด้วยนะครับ รู้เลยนะว่ามาถ่ายวันที่เท่าไหร่นะฮะ <laughs> เสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นการมากันคิ้ว ไม่ใช่กันคิ้ว มาแว็กคิ้วในวันนี้นะครับ ที่ Anastasia สาขาเซ็นทรัลเอมบาสซีนะครับ คิ้วก็ดู มันก็ดูสะอาดขึ้นจริงนะฮะ ดูสะอาดขึ้นดูเคลียร์ขึ้น เออ จริงๆนะครับ ผู้ชายก็สามารถมาทำได้นะครับ เพราะว่ามันก็เป็น grooming อย่างหนึ่งนะครับ อยากให้มาลองทำดูนะฮะ แล้วก็จะติดใจว่ามันทำให้หน้าเราเคลียร์ขึ้นจริงๆ จริงๆนะเนี่ย <laughs> จริงๆนะเนี่ย โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เจก็จะทิ้งรายละเอียดนะครับ อยู่ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ ก็สามารถไปดูกันได้นะฮะ ถ้าใครสงสัยอะไรอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเจก็จะมาตอบให้เหมือนเดิม โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ